โอ้ สุดยอดเลยครับนี่มา เปลี่ยนแม็กครับเปลี่ยนแม็ก นี่ อันนี้ใช้ยางเดิมเหรอ
ไม่พี่เปลี่ยนยางใหม่
ใส่ยางใหม่ด้วย
อันนี้ตีเทิร์นไง
อ๋อนี่ตีเทิร์น
ได้
อ๋อ ตีเทิร์นเอาแล้วแม็กอะ
เทิร์นหมดเลย
ฮะ
เทิร์นหมดเลย
เทิร์นหมดเลย
ใช่ ใช่พี่ ไม่ไม่ไม่รู้เดี๋ยวว่าพี่ที่ตั้งตั้ง
นี่ครับจะใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้เหรอ
ได้ครับ
โอ้ โอ้
ล้อยังใหม่อ่ะล้อเสียตีอ่ะ
ไม่ ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะเนี่ยแม็กมือสองอ่ะ
โอ้ยไม่กิฟอ่ะ
มือเหมือนมือหนึ่งเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมือหนึ่งเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมือหนึ่งเห็นไหม
ไหนอีกมือหนึ่งอ่ะ
ใช่อีกมืออีก
ขาดใช่ไหม
อีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์ไงเออนี่มือหนึ่ง โอ้ อันนี้พี่ติดต่อยังไงครับ
ขับรถมา
อ๋อขับรถมาได้จังหวะพอดีเลย เสียตีกำลังถอด อ๋อถอดไว้แล้ว โอ้ พอดีเลยครับ แม็ก ของเสียตี เขาดูนะครับว่าจะออกมา หล่อขนาดไหนครับตอนนี้ก็เป็น อ่า เขาเรียกแม็กลายอะไรบ้างนะ
ล้อเวล
ล้อเวลไม่ใช่นู่นน่ะ อันเดิมมันน่ะ
อันเก่าเหรอ
อ่า
อันเก่า ที อี
ที อี
เหมือนเหมือนล้อพี่อ่ะ
ที อี แต่แต่คนละอ่าไอเนี้ย แล้วก็ใส่ยางด้วย ถ้าไม่ใส่ก็วิ่งไม่ได้นะครับ ลองใส่แม็กแล้วลองวิ่งดูก่อนไหม น่าจะเท่นะ หุยพร้อมยางใหม่เลยเหรอ ฮะ
ยังใหม่เลย
เปิด แม่ อยากได้แบบนี้อ่ะ ฮะ ทำไมสายหัว อ๋อยังใช่ไหม ฮะ เปิด ยังใช่ไหม อือ
จัดเลยครับจัดเลย
อู้ โคตรเท่อะ ชุดนี้ ขอบสิบแปดนะครับ สองสี่ห้า สองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปด นี่ครับใส่ของเสียตีเลยครับ นี่ครับยาง ชุดนี้เท่าไหร่ พระนนท์ ชุดชุดนี้ พร้อมใส่อันนี้ขนาดแม็กมือสองนะเนี่ยยางด้วย
ราคาเหรอครับ
นี่ครับชุดนี้อยู่ในราคาตีเทิร์นเบ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อยู่ราคาหมื่นปกติจะอยู่ประมาณสองหมื่นนะครับแต่เสียนันลดพิเศษนะครับเหลืออยู่หมื่นหก
หมื่นหก
ใช่ไหม จากสองหมื่นนะครับ ในราคาสองหมื่นลดเหลืออยู่หมื่นหกนะครับนี่ครับ อ่ายี่ห้อยางก็ นี่ครับซูแม็กซูแม็กสองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปดนะครับ
ยางหน้า
หนึ่งร้อย อันนี้หนึ่งร้อยวัตต์
ใช่หนึ่งร้อยวัตต์
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่ หนึ่งร้อยวัตต์ เฮ้ยเสื้อมันดำนะเนี่ยเสื้อมันดำแล้วนะเนี่ยเสื้อขี้เหร่แล้ว
เมซัก
เอาเองไปพ่นสีอะไรของเขาเมื่อกี้นี่เธอเอ้ยเนาะ
เปลี่ยนยางใหม่เปลี่ยนแม็กใหม่ต้องมีบริการพ่น
อ๋อ เปลี่ยนยางใหม่เปลี่ยนแม็กใหม่ต้องมีบริการพ่นพ่นอะไรครับพ่นหือ
สี
อ๋อพ่นสี
ไม่ใช่พ่น
อ๋อพ่นสีนะครับ โอ้ บริการดีมากเลยอยู่ที่ลูกค้าไหมว่าต้องการสีไหน หาช่าง สมมติ ลูกค้าต้องการสีชมพูอะไรประมาณนี้ก็จัดให้ได้
ไม่ได้
อ๋อ
สีนะต้องสีชมพู
แต่ต้องซื้อมาเอง
ใช่ที่ร้านมีแต่สีดำนะ
อ๋อสีดำนะครับ โอ้เงาแวบเลย นี่ครับ สีดำเก็บเก็บสีให้ นี่ครับด้านหน้าก็เป็นดำด้าน นี่ครับอันนี้ก็ ตีเทิร์นไปเรียบร้อยครับตีเทิร์น ตีเทิร์นไปเรียบร้อย นี่ครับ เมื่อกี้เป็นสีแดงครับนี่ก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เสร็จเรียบร้อยครับ โคตรเท่เลยอ่ะ โอ้ ยื่นออกมาเลยอ่ะ สวยกว่าเดิมเลย
มาก็จะกินน้ำมันแรงเด้อ
นี่ครับเจ้าของร้านเพิ่งมานะครับพอดีเขาไปธุระมา
ทิ้งงานเลยวันนี้ทิ้งงาน
ทิ้งงาน
โอ้ย
ทิ้งงานแต่พอเวลาลูกค้าจะจ่ายตังค์เขารู้เวลานะ
มารู้เวลา
ใช่ไหม
รู้เวลารู้เวลา
ใช่ แบบเออไอตอนที่เขาใส่ยังไม่เสร็จไม่มา
ไม่มา
เนี่ยดูอ่ะคันนี้ก็มารับเงิน
จะมาจะจ่ายตังค์มาเลยนะ
เออ
โอ้โห
คันนี้ก็มาก็มารับเงินอ่ะแบบฉลาดมากเลย
มันเป็นเซนส์เขาบอกว่ามันเป็นเซนส์แล้วเวลาลูกค้าจะจ่ายตังค์มารู้เลย
โอ้ ตายเลยอย่างงี้ แต่สวยมากเลยอ่ะ
ใช่สวยเลยพี่
เท่เลยอ่ะ
แจมแจมเลยได้ได้ไปเหมือนใหม่ที่แกเอาไปใส่
เออเหมือนใหม่เลยอ่ะเหมือนของมือหนึ่งเลยอ่ะ
แกเอาไป ใช่
ไม่ใช่อะไรหรอกรถเสียตี แกไม่ได้
ไม่ได้ใช้
แกไม่ได้ขับไปไหน แล้ว แม็กตัวเนี้ยนี่แหละที่แกเอาไปแข่งกันกับคันนี้
ใช่ได้คันสีส้มเนี่ย
นี่แหละแม็กตัวนี้เลยทนแค่ไหนเอาตกหลุมตกบ่อเนี่ยนี่นี่แม็กตัวนี้เลย ที่เสียตีเอาไปแข่งกับผม อ้าว ไม่ เรียกเฉยๆ
มันยิ่งงู ดอกเล่นดีว่ะ รับรับมือกันดี
เลื่อนๆแต่
เขาตั้งขอพยานเลย มันจะ
อันนี้ลูกค้ามาไกลนี่เนี่ยมาจากโคราชมาทำถึงสุรินทร์เนี่ยโคตรสุดยอดน่ะ
เลิศเลยพี่
จริงอ่ะ
โคตรสุด
ใช่ไหมพี่มาจากโคราช ฮะ อ๋อผมนึกว่าแต่มาจากโคราช เป็นคนที่ไหนครับ อ๋อคนสุรินทร์ผมนึกว่าแต่มาจากโคราช โอ
ไกลเห้มือนเดิมไกลเหมือนเดิม
ไกลเหมือนเดิมครับรถมาไกลครับ เอ้ยเอง ทำท่าแยกน็อตไม่ถูกแล้วนั่นน่ะ มันไม่อยู่นั่นน่ะ เออไอ้นี่
ป้ายด้วยเก็บป้ายด้วย ป้ายด้วย
ว้าว ปาดเปลี่ยนล้อพร้อม remap โอ้โคตรเท่อะ ใช่หรือเปล่า เสร็จเรียบร้อยครับเออ โคตรสวยอย่างสวยเลย นี่ครับโอเคใครสนใจก็โทรสอบถามเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ นนท์ล้อซิ่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ